เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ผ่านไปนะครับกับในส่วนของฝนวันนี้ฝนกลุ่มฝนก็ขึ้นไปอยู่ทางภาคกลางในด้านของปริมาณฝนในภาคตะวันออกเราก็คงจะถือว่า ชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแต่ก็อาจจะมีกระจัดกระจายครับบ้าง กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนในเต็มรูปแบบในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้และสิ่งหนึ่งที่ผมเองพยายามจะติดตามข้อมูลนั่นก็คือบรรดากูรูผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาระบุนะครับว่าปีการผลิตนี้ในช่วงเดือน มิถุนายน เป็นต้นไปเนี่ยภาวะของเอลโซหรือเอลนิโยจะรุนแรงมากอุณหภูมิในพื้นฐานอาจจะติดถึง40องศาดังนั้นถ้าเราย้อนมาดูทางภาคตะวันออกเรานะครับ ถือว่าเดือนมีนาเมษาและพฤษภาเนี่ยจะเป็นเดือนที่วิกฤตมาก เรากำลังกังวลในเรื่องของผลผลิตที่ค่อนข้างจะออกมาดีมีปริมาณมีการกระจายตัวแต่ เมื่อถึงเวลาตรงนั้นอาจจะเกิดการ สูญเสียน้ำหนักเหมือนกับปี 2566 ดังนั้น ในเรื่องนี้จึงอยากจะนำเรียนครับว่าเวลานี้เนี่ยท่านจะต้องมองประเด็นตรงนี้เป็น ประเด็นหลักเลย เก็บความชื้นในดิน หาวัสดุช่วย สวนที่มีวัสดุอยู่แล้วก็ต้องเก็บไว้ ดูแลเรื่องระบบน้ำ น้ำนั้นให้เข้าใจครับว่าสิ่งที่เราทำได้คือน้ำในดิน ที่จะระเหยขึ้นก็ลดการระเหยลง น้ำในต้นอย่าให้ขาด เพราะถ้าน้ำในต้นขาดผมได้เคยอธิบายไว้แล้วมันเหมือนท่อการลักน้ำในลำต้นเนี่ยถ้าอากาศมันเข้าไปในลำต้นทุเรียนจะไม่กินน้ำก็คือ การลักน้ำเนี่ยจะหมด มันจะไม่มีอากาศเข้าเพราะฉะนั้นพืชก็จะไม่ดูดน้ำ ประเด็นนี้จึงอยากจะนำเรียนเขาว่ามีความสำคัญมากนะครับที่จะทำให้เราได้ปริมาณผลผลิตจำนวนลูกจริงแต่น้ำหนักอาจจะสูญหายถึง 25-30% เดี๋ยวเราจะต้องคุยกันเรื่องนี้โดยละเอียดต่อไป และสิ่งหนึ่งที่ผมเองได้รับคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่ากรณีเรื่องนี้เนี่ยท่านก็มีความวิตกกังวลมากเพราะเรา มีปริมาณน้ำที่น้อยแล้วเราจะจัดการอย่างไร มีเพื่อนชาวสวนมีผู้รู้มาแนะนำให้เราเปลี่ยนเป็นระบบน้ำโดยน้ำเหล่านั้นจะเป็นน้ำที่เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของท่านกันแต่ลองฟังข้อมูลหลักสำคัญตรงนี้ว่า กรณีของทุเรียนที่เคยให้น้ำในระบบใดก็ตามตำแหน่งของปริมาณน้ำเคยอยู่ตรงไหนตรงนั้นเขาจะมีระบบราก เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ปริมาณน้ำเนี่ยตกไปในตำแหน่งรากเดิมเป็นหลักสำคัญส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่2ครับ ในระบบของการให้น้ำในทุเรียนนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่า กรณีน้ำที่ตกลงไปนั้น กับน้ำที่จ่ายมาจากหัวจ่าย เป็นคนละกรณีกัน อย่างกรณีที่เคยรำเรียนไว้แล้วว่าเมื่อ น้ำที่เป็นในระบบเดิมเป็นตำแหน่งเดิมปริมาณเท่าเดิมตกในลักษณะเดิมก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราไปปรับเปลี่ยนเป็นในระบบหัวที่มีขนาดเล็กมีละอองฝอย และมีการฟุ้งกระจาย เราต้องเข้าใจว่าปริมาณน้ำเหล่านั้นเนี่ยปริมาณน้ำถึงจะเท่าเดิมแต่ปริมาณน้ำจะตกลงไปในตำแหน่งของพื้นดินน้อยลงอันเนื่องมาจากกระแสลมความร้อนความแห้งแล้งแสงแดดและการไม่เข้าไปในตำแหน่ง เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญส่วนที่2และส่วนที่3ครับ ปริมาณน้ำที่เราจะให้กับทุเรียนนั้นจะต้องเป็นเม็ดหยาบ จะต้องมีน้ำหนัก และก็ตกลงสู่พื้นดินไม่ใช่ลอยสู่อากาศหรือระเหยไปกับแสงแดดและต้องมีปริมาณที่จะซึมลึกลงไปด้านล่างได้ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญ3ประการนี้เนี่ยจึงรวมกันว่า อย่าเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึก นั่นหมายความว่าอย่าไปเปลี่ยนระบบน้ำในเวลานี้แต่ท่านเสริมได้ครับ หมายความว่าท่านต้องการที่จะสร้างความชื้นในต้นเราจะสร้างบรรยากาศเทียมเราจะสร้างลดค่าในส่วนของความชื้น เราก็อาจจะเพิ่มหัวมินิสปริงเกอร์ขึ้นไปในทรงพุ่มได้เช่นเดียวกันก็ฝากไว้เป็นแง่คิดมุมมองสำคัญนะครับเกรงว่าถ้าท่านเปลี่ยนไปจะเสียหายเหมือนกับหลายสวนครับที่เปลี่ยนในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าใบไหม้ใบแพ้แดดกันมากทีเดียว สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับจะเป็นประเด็นต่อเนื่องจากในส่วนของเมื่อวานนี้เราได้มีการนำเสนอข้อมูลโดยเชิงละเอียดนะครับในการประเมินสถานการณ์การผลิต และก็การตลาดในการตลาดวันนี้เนี่ยเราก็มาฟังสาระกันต่อได้เลยครับ แล้วมาดูประเด็นในเรื่องของฐานข้อมูลการตลาดนะครับของทุเรียนในฤดูการผลิต 2568/69 ในปีการผลิตนี้เฉพาะ ในส่วนของปริมาณของทุเรียนในเขตตะวันออกซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์กับ พื้นที่เพาะปลูกในเขตพื้นที่ภาคใต้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะไปเชื่อมโยงสัมพันธ์กับในส่วนของแหล่งผลิตใหญ่คือประเทศเวียดนาม เรามาเริ่มต้นจากภาพการตลาดนะครับว่าในส่วนของทุเรียน รุ่นสุดท้ายหรือรุ่น ทวายของภาคใต้ กับ รุ่นเดียวกับธรรมชาติของเวียดนามก็จะหมดอยู่ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์คือขณะนี้เนี่ยกำลังเริ่มจะหมด ถ้าหมดจริงๆก็อาจจะยืดออกไปนิดหน่อยนะครับ พอไปถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเข้าสู่ฤดูกาลตลาดของผลผลิตทุเรียนของภาคตะวันออก นี่คือจุดเด่นที่อยากจะให้เห็นภาพก่อน กรณีแหล่งอื่นๆล่ะก็ต้องนำเรียนครับว่า แหล่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือจะเป็นในส่วนของอินโดนีเซียจะเป็นแหล่งอื่นๆ หรือเราก็ยังไม่ใช่เป็นประเด็นที่เราจะต้องไปนั่งสนใจ ไม่มีผลผลิตไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับเอากันว่า จุดเด่นของทุเรียนในภาคตะวันออกเราเริ่มต้นตั้งแต่ ปลายกุมภาหรือมีนาคมต้น เราก็จะมีผลผลิตในพันกระดุมมีกลุ่มทำสาร เมื่อเริ่มฤดูการผลิตตรงนี้สิ่งที่เราก็จะต้องมองต่อไปว่า ผลผลิต ที่ขาดตลาดในช่วงตลาดปลายทางเราจะเริ่มพบเห็นครับณเวลานี้ ราคาทุเรียนในตลาดปลายทางในประเทศจีนก็ปรับตัวขึ้นปรับตัวสูงขึ้นอันเนื่องมาจากผลผลิตเข้าสู่ตลาดน้อยนั่นเอง และเมื่อผลผลิตขาดตลาด ความต้องการบริโภคของทุเรียนก็จะเริ่มขึ้นดังนั้นราคาของทุเรียนในภาคตะวันออกเราจึงไปต่อจากภาคใต้ ที่กำลังที่หมดไปแล้วหรือ ราคาก็จะปรับตัวขึ้น พอเราเริ่มมีผลผลิตเข้าสู่ในตลาดปลายทางประเทศจีนก็จะเหลือผลผลิตแค่ภาคตะวันออกเราเท่านั้น ไม่มีแหล่งอื่นครับนี่คือฐานข้อมูลซึ่งปัจจุบันเป็นแบบนี้แต่ในอนาคตเราไม่สามารถจะไปตอบได้ ดังนั้น จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราจะพบว่าทุเรียนที่เป็นกลุ่มทำสารกลุ่มธรรมชาติรุ่นที่1ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ในรุ่นใหญ่รุ่นที่ 1/1 1/2 ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนเมษายนไปถึงเดือนพฤษภาคม รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่โดดเด่น และ มีคุณภาพอันเนื่องมาจาก ฝนสุดท้ายของเรานะครับที่เราเข้าใจอยู่แล้วว่าเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีฝนชะช่อมะม่วงเหมือนกับวันนี้วันที่16กุมภาพันธ์ฝนจะตกหนักทีเดียวแต่หลังจากนี้ไปก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ปลอดฝนอากาศร้อนมีความแห้งแล้ง มีอุณหภูมิที่สูงดังนั้นคุณภาพของทุเรียนจึงเป็นไปตามธรรมชาติของเขาคือ คุณภาพนั้นจะ เนื้อแห้ง มีคุณภาพสีที่ดีมีกลิ่นหอม ไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมาซึ่งมีฝนตกหนักจนไนโตรเจนสูงและตกค้างอยู่ในรูปของไนเตรตเป็นเหตุทำให้เนื้อเป็นดานเนื้อเป็นไตเนื้อแข็งเนื้อขาว จนเป็นปัญหาด้านการตลาดปีนี้ไม่มีปัญหาครับดังนั้นผมก็นำเรียนว่าผลผลิตชุดนี้30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะโดดเด่นเข้าสู่การตลาด ที่อธิบายตรงนี้เพื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพนะครับแล้วก็จะได้ตั้งใจในส่วนของการดูแลให้เป็นไปตามการตลาดซึ่งรูปแบบการตลาดก็เปลี่ยนแปลง จากในส่วนของทุเรียนผลใหญ่ก็จะเป็นผลขนาดเล็กและขนาดกลางน้ำหนักตั้งแต่2กิโลกว่า3กิโลกว่า4กิโลนิดหน่อยอีกได้ ประการต่อมาลักษณะของ เปลือกก็จะนิยมในลักษณะเปลือกบางหนามเรียว คือถ้าเปลือกหนาหนามใหญ่นั้น การตลาดก็ไม่ค่อยนิยมเพราะว่ามันมีเหตุมาจากฝนตกชุกมีไนโตรเจนตกค้างมีไนเตรตตกค้างเนื้อเป็นแข็งเนื้อเป็นดานเนื้อเป็นไตจะไม่ได้คุณภาพปีนี้ไม่มีอาการแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็คงจะต้องดูแลผลผลิตให้มีปริมาณในระดับที่สมดุล น้อยไปก็ไม่ได้ใหญ่เกิน เล็กเกินไปหรือมากเกินไปก็จะเป็นผลผลิตที่ตกไซส์น้ำหนักต่ำกว่า 2.2 2.3 มันก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมา สิ่งที่ผมเองอยากจะให้เห็นภาพนะครับก็คือความโดดเด่นของผลผลิตชุดนี้ ในเงื่อนไขในด้านของภายในเนื้อกรอบแข็งเหลืองหวานมันซึ่งเราก็จะให้สาระความรู้ต่อไปส่วนในด้านของการที่เราจะดูแลผิวภายนอก ความสะอาด สีผิวก็เป็นประเด็นหนึ่งครับเมื่อก่อนต้องทุเรียนหนามเขียวปัจจุบันไม่ใช่ครับ รูปแบบคือ หนามจะสี น้ำตาลสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ขอให้สะอาดปราศจากคราบไคลปราศจากคราบยาปราศจากเชื้อราดำจากสิ่งสกปรก เพราะฉะนั้นการดูแลผิวภายนอกก็เป็นเหตุที่จำเป็นที่เราจะต้องละเอียดขึ้น คือทั้งผิวภายนอกและเนื้อภายใน เรื่องของรูปทรงก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปั้นทรงกันนะครับจากทรงยาวทรงใหญ่ที่ได้อธิบายไปแล้ว ความต้องการจะลดลงมาเป็นทรงกลม ผลขนาดเล็กและกลาง เพราะฉะนั้นเทคนิคเหล่านี้จึงเป็นเรื่องของการสร้างมูลค่าการตลาดถัดมา เราทราบกันนะครับว่าธรรมชาติรุ่นใหญ่รุ่นที่2ก็จริงๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของ รุ่นที่4ของธรรมชาติในภาคตะวันออกแต่ผมจะไม่พูดให้สับสน ธรรมชาติรุ่นใหญ่ที่2นี้จะผลผลิตจะเริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนมิถุนายน มีปริมาณมากครับมากกว่าชุดที่ดีผ่านมา เล็กน้อย ผลผลิตชุดนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีการสั่นคลอนบ้างบางส่วนเพราะว่าจะมีผลผลิตจากพื้นที่ทางภาคใต้ตอนบนทางประจวบชุมพร ด้านบนเนี่ยเริ่มมีผลผลิตเข้ามาสู่การตลาดทางเพื่อนบ้านนะครับคือประเทศเวียดนามเนี่ย ก็จะมีผลผลิตของทุเรียนสายพันธุ์ ของพื้นเมืองของเขาคือพันหลีเสาหรือเรียกว่าก้านยาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาในการตลาดก็อาจจะมาแทรกราคาทำให้ราคาหมอนทองอ่อนตัวลงได้ แต่มีปริมาณมากไหมยังไม่มากครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของ กลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงปลายต้นเดือนมิถุนายนอาจจะมีเริ่มแกว่งในด้านการตลาด พี่นักกรครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้ส่วนหนึ่งนะครับว่า ปีการผลิตนี้ 2560 ผ่านมาเนี่ย 67/68 เราจะเห็นภาพครับว่า ปริมาณฝนนั้นตกอย่างต่อเนื่องตกจนกระทั่ง ทุเรียนในเขตพื้นที่ภาคใต้ กับ เวียดนามจะเริ่มมีสภาวะฝนทิ้งช่วงตั้งแต่ ปลายธันวาต้นเดือนมกราคมดังนั้นธรรมชาติชุดใหญ่ของภาคใต้และเวียดนามก็จะออกดอกอยู่ในเดือนมกราคม ถ้าเดือนมกราคมก็คือรุ่นที่สุดท้ายของเราคือรุ่นที่5ที่เป็นมะเขือพวง จะเป็นรุ่นนี้ นะครับเป็นการเริ่มต้นของผลผลิตภาคใต้กับเวียดนามดังนั้น เราก็จะเห็นภาพทำให้เรามีกำลังใจขึ้นอีกว่ากรณีธรรมชาติชุดเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะเห็นภาพราคาที่อ่อนตัวลงแต่ความต้องการและการตลาดก็ยังมีความต้องการอยู่ นี่คือในส่วนของภาพรวมส่วนกรณีที่ท่านได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับว่าทุเรียนไทยเรานั้นสูญเสียแชมป์ทุเรียนไทยนั้นต่ำร้อยทุเรียนจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ผมเอง ก็อยากให้แค่รับทราบ เพื่อเป็นสิ่งที่เตือนเราไว้ว่าเราจะต้อง มีข้อมูลเราต้องระมัดระวังเราต้องรอบคอบ ความโดดเด่นของทุเรียนของเราเฉพาะปีการผลิตนี้คือ เราจะมีทุเรียนที่มีปริมาณต่อเนื่องมีทุเรียนที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นถ้าการส่งออกคุณภาพดีก็จะไม่เป็นประเด็นดังที่ได้มีบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างๆได้พูดไว้ ถ้าเราได้คุณภาพแต่กรณีตรงนั้นมันเป็นเงื่อนไขกับทุเรียนตกไซส์ครับอันนี้ต้องยอมรับที่ผ่านมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุเรียนตกไซส์มันก็ต้องต่ำกว่า100 บาทอยู่แล้ว แต่ถ้าทุเรียนที่ได้คุณภาพได้ยังคงเกิน100อยู่ดี ประเด็นต่อมาสิ่งที่อยากจะนำเรียนคือพอเข้าสู่ฤดูกาลภาคตะวันออกก็เริ่มมีครับเรื่องของกระแสสารเคมีตกค้าง พี่นักกรครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นทุกปี ผมสรุปให้เห็นภาพง่ายๆว่าสารเคมีที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง มีทะเบียนถูกต้องเราก็ยังคงใช้ได้ภายใต้เงื่อนไขเท่านั้นเอง แต่ถ้าท่านไม่สบายใจหรือไม่แน่ใจเวลาที่ท่านจะไปซื้อปัจจัยการผลิตจากร้านชัยพฤกษ์ท่านก็ระบุเลยครับว่าทุเรียนของท่านเนี่ย จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ทางร้านก็จะจัดสารเคมีให้ในกลุ่มที่ปลอดภัยไม่ต้องกังวลเรื่องตกค้าง ส่วนกรณีที่มีข่าวสารในเรื่องของใบ GAP เราก็ต้องดูแลตรงนี้ ตามระบบ ในด้านของกรณีที่มีการ ยึดหรือการระงับการนำเข้าจากประเทศจีนที่ระบุว่า DOA อันนั้นเป็นเรื่องของบริษัทส่งออก เขาทำธุรกิจ ไปทุเรียนไปสู่จีนและจีนตรวจพบซึ่งไม่ได้เป็นการยืนยันว่าทุเรียนมาจากจันทบุรีนะครับ เพราะธุรกิจ การส่งออกเขาก็ทำที่ตะวันออกทำที่ภาคใต้ไปทำที่เวียดนามอันนั้นก็เป็นเรื่องของบริษัทส่งออกไปส่วนในเรื่องของเรานอกจากการดูแลผลผลิตอย่างมีคุณภาพการป้องกันสารเคมีที่เราใช้แล้วส่วนหนึ่งก็คือกรณีการตรวจวิเคราะห์ดิน ถามว่า ปัจจุบันเนี่ย การตรวจแคดเมียม ถ้าเรามี การตรวจเรามีเอกสารก็แค่นี้เองครับ ผมเรียนยืนยันได้ครับว่าจากการตรวจทั้งหมดเราไม่เคยพบข้อมูล ในด้านของการตกค้างของสารตัวแคดเมียมเหล่านี้ ไอ้ที่เป็นข้อมูลส่วนใหญ่นั้นมีในด้านของการตรวจผลิตภัณฑ์ก็เป็นส่วนไปซึ่งทางเรื่องนี้ทางกลุ่มเครือชัยพฤกษ์เราให้ความสำคัญอยู่แล้วกับ ปริมาณหรือในเรื่องของ สินค้าที่นำมาจำหน่าย กรณีที่เป็นปัญหาอีกตัวคือ Basic Yellow 2 หรือในเรื่องของสารที่มีการย้อมสีนะครับซึ่งเรื่องนี้ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายได้รับการตรวจสอบถูกต้องแล้วเราใช้ได้อย่างสบายใจ เป็นด้านของการที่จะต้องไปเป็นปัญหากับกลุ่มบริษัทผู้ส่งออก ที่เขาจะต้องไปดูแลในเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นโดยสรุป ชาวสวนเรานอกจากทำคุณภาพเรามีเอกสารในการตรวจสารแคดเมียม เราซื้อผิดสินค้าที่นำมาใช้ ในสวนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง และ สิ่งที่สำคัญท้ายสุดคือความสะอาดดังนั้นกระบวนการใช้ในสวนเนี่ยคราบยาก็จะเป็นประเด็นปัญหา ที่อาจจะเป็นผลอยู่ในช่วงต้นฤดูแต่พอเข้าสู่ฤดูการผลิตข่าวสารเหล่านี้ก็หมดไปดังนั้น เราในฐานะที่เป็นผู้จัดการสวนเจ้าของสวนเราก็ต้องดูแลตรงนี้ตาม ความสำคัญของในระบบการผลิตเพื่อให้ตรงกับการตลาดครับช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าว เด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาสรุปภาพรวมในด้านการผลิตการตลาดในอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้กระชับและก็เห็นภาพเข้าใจง่ายๆก็คือในปีการผลิตนี้คือ 2569 ที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยว เราจะมีผลผลิตทุเรียนอยู่ในปริมาณที่มาก คำว่ามากนั้นผมอธิบายไว้ตั้งแต่ช่วงแรกครับว่ารุ่นธรรมชาติรุ่นที่1กับรุ่นที่2รวมกันแล้วเนี่ยเราก็มีเกินกว่า 600,000 ตันแน่นอน ผลผลิตก็มีปริมาณมีการติดดี ส่วนที่1ครับ ส่วนที่2กรณีผลผลิตเหล่านี้ไม่ได้ลักษณะเป็นการสุมกองใหญ่แต่เป็นการกระจายตัวในแนวราบหรือในแนวแบนดังนั้นกระบวนการรับซื้อกระบวนการส่งออกก็จะเป็นไปได้อย่างดีเป็นระบบ อันนี้เราจะมีปัญหาด้านแรงงานเราก็สามารถที่จะส่งออกได้อย่างต่อเนื่อง ประการที่3คุณภาพ ไม่มีฝนตกไม่มีการตกค้างของไนเตรตคุณภาพดี ก็จะเป็นการตลาดที่ดีแต่มีอยู่เรื่องเดียวครับที่สำคัญนั่นก็คือกระบวนการเก็บเกี่ยวการควบคุมคุณภาพในการเก็บเกี่ยวอันเนื่องมาจากทุเรียนมีซ้อนอยู่กัน4รุ่น นะครับธรรมชาติรุ่นที่1ก็2รุ่นธรรมชาติรุ่นที่2ก็2รุ่นเพราะฉะนั้นเมื่อมันซ้อนกัน4รุ่นโอกาสผิดพลาดในการเก็บเกี่ยวย่อมเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสิ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะทำให้การตลาดเปลี่ยนแปลงไป และ ท้ายสุด เราพอจะเห็นข้อมูลชัดเจนนะครับว่าในปีการผลิตนี้ พื้นที่แหล่งผลิตรุ่นหลังในเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะเป็นของพื้นที่ทางภาคใต้และทางเวียดนามเป็นเพื่อนบ้านข้างเคียง ดังนั้นราคาทุเรียนที่เราจะเห็นอ่อนตัวลงก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นี่คือฐานข้อมูลที่อยากจะเห็นภาพกันเพื่อ เราจะได้วางแผนในการจัดการได้ถูกต้องครับและถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 วันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ